สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม MMO อีกหนึ่งเกมนะครับ ที่มีชื่อว่า Kingdom The Blood Pledge เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว MMORPG เก็บเวลภายในโลก Open World นะครับ ก็มีกราฟิกที่สมจริงนะครับ มีอาชีพให้เราเลือกเล่นถึง 4 อาชีพณตอนนี้นะครับ เกมนะครับสามารถดาวน์โหลดได้บน Play Store นะครับ ทั้ง iOS และ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็เป็นเกมที่ทำให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนไม่เก่งภาษาอื่นนะครับ ก็เข้ามาถึงภายในเกมนะครับ มันจะมีให้ล็อกอินนะครับ สามารถเข้าไปล็อกอิน Facebook ล็อกอินเบอร์โทร ล็อกอินในส่วนของ Gmail ได้นะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้จะมี 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้วก็เป็น Global นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ก็เล่น SEA ดีกว่านะ บ้านเรานะครับ ก็มีระบบที่ลื่นไหลดี ก็มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับสำหรับตอนนี้ก็เข้าไปลุยกันเลย เกมจะมีสายอาชีพให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีในส่วนของอาชีพแรกนะครับ จะเป็นนักรบ อาชีพที่ 2 จะเป็น Ranger นะครับ ก็คือเป็นนักธนู อาชีพที่ 3 จะเป็น Assassin นะครับ จะเป็นนักฆ่านะครับ แล้วก็อาชีพที่ 4 นะครับ จะเป็นนักเวทนะครับ เราไม่ได้เห็นรูปลักษณ์นะครับ เราเห็นแค่เป็นเงาเงานะครับ ทักษะที่แนะนำสำหรับสายนี้นะครับ ก็คือเป็น Int อันนี้เป็น Strength นะครับ แล้วก็เป็น Dex ว่องไว แล้วก็เป็น Strength นะครับ เดี๋ยวเรา เลือกอะไรดี เราเลือกนักธนูแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สามารถกรอกชื่อได้นะครับ เราก็กรอกชื่อไปนะครับ ยืนยันชื่อ ใช้ได้ เมื่อเขาบอกว่าใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดสร้างไป หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้ตัวละครนะครับ แล้วก็จะได้เห็นในส่วนของตัวละครนะครับ กราฟิกถือว่าโอเคเลย มีแสงสีเสียง แต่ว่า นมใหญ่ไปนิดนึงนะ ก็ สำหรับ 1 ID นะครับ ก็สามารถเล่นได้ถึง 4 ตัวนะครับ แต่ว่าเล่นได้ฟรี 2 ตัว อีก 2 ตัวเนี่ยก็คือต้อง ซื้อบัตรขยายนะครับ ซึ่งสามารถลบตัวละครได้ จะมีกิลบอกแล้วก็ค่าทักษะนะครับ เราก็กดเข้าเกมไปเลย เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ มันจะมีในส่วนของการสอนนะครับ ด้วยความเป็น MMO นะครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมลองปรับภาพก่อน เมื่อเราเปิด 3 ขีดมานะครับ จะมีในส่วนของฟีเจอร์ที่เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นยากนะครับ ซึ่งตัวเกมเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่เรื่องของการตั้งค่ากันนะครับ จะมีขอบเขต มีเปลี่ยนเป้าหมาย มีเกม มีคุณภาพกราฟิกนะครับ เงาแบบ real time มีคุณภาพกราฟิก auto แล้วกันนะ สามารถกดแสดงตัวละครได้ทั้งหมด 25 คน 50 คน 100 คนนะครับ แล้วก็แสดงสัตว์เลี้ยงนะครับ กดได้ เดี๋ยวลองดูว่า lag หรือเปล่า โอ้ lag ปะเนี่ย lag ไหมทำไมเพื่อนวิ่งช้าจังวะ เดี๋ยวนะ ทำไมเพื่อนวิ่งช้าๆจังเลย โอ้ เขาเรียกว่า lag หรือเปล่า แต่ทำไมดูคนอื่นวิ่งช้าๆนะครับ เดี๋ยวลอง กราฟิกระดับกลาง ก็ไม่นะ ผมว่าไม่ช้านะครับ น่าจะวิ่งในระดับนี้นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีการกู้คืนรายวัน มีระบบฉายา มี quest มีการสร้าง เราก็พูดแบบรวมๆกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ จะมี quest ให้เราทำ จะมีฟีเจอร์เยอะแบบนี้แหละ แต่ทีนี้มันเป็นภาษาไทยไง เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จะมีระบบค่อนข้างเยอะ มีระบบสัตว์เลี้ยง มีการแปลงร่าง มีตัวละคร มีเป้ร้านค้า มีเรื่องของ dungeon มีโบนัสแน่นอนนะครับ แล้วก็การสร้างหรือว่าการอัปเกรดนะครับ ก็มีสัตว์เลี้ยงเราไปดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงกัน เราเข้ามาดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงเราเห็นอะไรอย่างแรกนะครับ ซึ่ง หลายๆอย่างนะครับ มีระดับสีก็เป็น N เป็น R SR SSR แล้วก็เป็น UR นะครับ ซึ่งสูงสุดนะครับ ก็ น่าจะรวมในส่วนของอุปกรณ์การสวมใส่ด้วย ก็มีสัตว์ขี่นะครับ หลายระดับ สวยๆนะครับ วิ้งวิ้ง น่ารักน่ารัก น่ากลัวน่ากลัว ก็มีเยอะแยะนะครับ ก็เนี่ย มีหลายตัวนะครับ ซึ่งแต่ละสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ก็ อย่างพวกนี้นะครับ มันก็จะได้รับ EP ค่อนข้างเยอะนะครับ ถึง 70% แล้วก็โก 60% นะครับ damage เยอะมากนะครับสำหรับ ตัว UR SR นี่ก็ยังถือว่ากลางๆนะ แล้วก็ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าระดับ N ระดับ R SR เนี่ย เทียบไม่ได้เลยนะครับ คือเราสามารถเดินตัวละครได้เลยนะครับ จิ้มไปที่จอก็เดินได้เลยกดซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งการแปลงร่างเราไปดูกัน การแปลงร่างก็เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมี UR SR R จะมีระดับนะครับ ซึ่งจะได้ความเร็วในการโจมตีโอ้โห180 เปอร์นะครับ นี่ระดับ SSR นะครับ 110 เปอร์นะครับ ระดับ SR นะครับ 65 เปอร์ ระดับ R 30 เปอร์นะครับ แล้วก็ระดับ N ต่ำสุดนะครับก็คือ 15 เปอร์นะครับ ก็มีอัลบั้ม มีของโปรด มีผสม มีการเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ด้วยนะครับ ลองดูกัน ว่าการสร้าง จะมีระดับเห็นไหม มันจะมีระดับนะครับ ซึ่งเราสามารถคราฟหรือว่าสามารถ ทำอุปกรณ์เราได้นะครับ ให้มันมีระดับสูงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการหาวัตถุดิบนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะว่าหาได้จากตรงไหนนะครับ ก็แบบนี้ ก็จะมีพวกของค่อนข้างเยอะนะครับให้เราหามีดาบมี ธนูถ้าเราเล่นสายธนูเราก็จะต้องคราฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแบบการคราฟนะครับง่ายๆโดยการใช้โก โอ้วันนี้ใช้โก5ล้านนะครับมังกรวายุเป็นระดับสูงสุดนะครับใช้โก50ล้านนะครับเพื่อที่จะคราฟมันแล้วก็เก็บมังกรน่าจะเป็นพวกของบอสอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นของ End Game อ่ะมันก็จะมี การสร้างในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ มีกระทงกระทาพวกนี้นะครับมีเรื่องของการป้องกันมีประดับนะครับมีวัสดุอื่นๆก็สามารถมาคราฟกันตรงนี้ได้นะครับเกมมีระบบ auto ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเราจะเห็นเพื่อนๆอยู่ใน map มีร้านค้ามีแผนที่นะครับแผนที่ก็จะบอกหมดแล้วนะครับว่า มีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นแบบเราจิ้มไปเลยนะครับ ก็จะบอกอยู่แล้วเนาะว่าตรงไหนเป็นอะไรนะครับ โอเคดูแผนที่โลกนะครับแผนที่โลกมีโคตรเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีหลายเมืองเลยนะครับเป็นเกม MMO Open World ที่มีเมืองเยอะมากๆนะครับ เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็มี หน้าจอไม่ได้ดูรกนะครับไม่ได้ดูรกรุงรังเอ้ยมีของแจกด้วยนะครับสามารถเข้าไปที่อีเมลนะครับเพื่อรับของแจกได้นะ อาจจะมีพวกกล่องอะไรต่างๆนะครับให้รับนะครับอีเมลส่วนตัวแล้วก็เป็นอีเมล พอเรามาดูของแจกกัน เดี๋ยวเรามาดูของแจกกันนะครับเปิดได้อะไร สามารถเปิดกดใช้ได้เลยนะครับ โอ้โหนึกว่าได้อะไรให้เราเลือกแล้วล่ะ เราจะเลือกอะไรดีอันนี้เป็นหน้าไม้นะครับแล้วก็เป็น ธนู ก็สามารถใส่ได้หรือเปล่าโอ้กดสวมใส่ได้เลยนะครับ ก็จะได้พลังลบเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็จะมีเอาไม่เอาดิ มันซ้ำอ่ะ ยกเลิกไปก่อนนะครับอันนี้แปลงร่างอัญเชิญ อันนี้แปลงร่างโอ้โห ก็ได้บัตรสุ่มมาด้วยนะครับ เปิดได้อะไร เปิดปุ๊บ วิญญาณร้ายวายุอันนี้ได้ระดับ SR เหรอเปิด กดใช้ไปก่อนนะครับ ก็เปิดไป ได้อะไรมาก็ไม่รู้ อันนี้กดใช้ไปนะครับ ปุ๊บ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  เปิดทั้งหมด ได้สีเขียวมานะ ก็ค่อนข้าง ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้เป็นของแจกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดิน quest ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของการใช้ skill แล้วก็เรื่องของ effect skill นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เกมหรือว่าเป็นที่มัน lag หรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่าจะ lag นะครับถ้า lag มันต้องไม่ใช่แบบเนี้ย สามารถทำ quest แบบนี้นะครับไปเรื่อยในช่วงแรกๆนะครับซึ่งเป็น MMO อยู่แล้วเนาะ ก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับได้รับ EXP กันไปช่วงแรกๆเราก็จะต้องเรียกได้ว่าทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ มี skill ก็จะมีระบบสอนนะครับไม่สามารถหมุนในส่วนของมุมกล้องได้นะ มีกดแบบ PC ได้ด้วยนะ เป็นแบบตีกรอบตีกรอบ ตีกรอบเหมือนหน้าจอ PC เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยววิ่งไป ไหนเอ่ย ดูมุมสูงแล้วกันนะครับมันจะมี item มีระยะบอกด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของกราฟิกกันอันนี้ตีกวางเหรอ ไม่ได้ตีกวางดิเรา ออกมาทำ quest กับคนนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะต้องได้ตีกวางนั่นแหละ คุยไปก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีค่าในส่วนของค่า stat มาให้นะครับเมื่อเลเวลเรา up นะครับเขาก็จะบอกในช่วงแรกๆอยู่แล้วนะครับว่าเราต้อง up อะไรบ้างอย่างเช่น การ up ธนูเราต้อง up Dex นะครับ มันจะมีแต้ม point มาให้นะครับเราก็ up ในส่วนของ Dex ไปนะครับซึ่งเขาจะบอกอยู่แล้วว่าโจมตีไกลแม่นยำแล้วก็อัตรา critical นะครับ ก็คือว่องไวนั่นเอง กดยืนยันไปนะครับพลังรบเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ ดำเนิน quest ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ skill นะครับในช่วงแรกๆเราก็จะ อย่างที่บอกนะครับมันจะมีระบบ auto นะครับแล้วก็ skill ไม่ได้แบบมีความอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งเราพูดตามความจริงเลยนะ มันน่าจะขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดเราสร้างอาวุธที่มันแบบสวยๆนะครับมันก็จะ มีแสงสีเสียงแล้วก็น่าจะมีเอฟเฟกต์ที่อลังการมากกว่านี้นะครับ ก็ช่วงแรกๆให้เราทำ quest แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆก่อนนะครับซึ่งเป็นการเคลียร์ quest นะครับมันก็จะต้องเล่นแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันเป็นเกม MMO นะครับมันจะมีการทำ quest แล้วก็เมื่อปลดล็อกไปเรื่อยมันจะมีระบบของกิลด์นะครับมีโซเชียลต่างๆนะครับซึ่ง ทำให้เราไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็ไปตั้งตี้ไปลงดันนะครับ ก็โอเคนะครับประมาณนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะครับเป็นเกม MMO นะครับ ภาพก็ดีอยู่ผมว่าดีอยู่แต่ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยมันน่าจะมีเอฟเฟกต์ที่ได้มากกว่านี้นะครับก็จะเห็นเพื่อนๆที่เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมันเป็นเซิร์ฟ4นะครับก็สำหรับวันนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ละกันก็ฝากเพื่อนกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ